เนื่องจากเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แล้ววินัยร้ายแรงนี้เนี่ยนะคือต้องใช้เวลานานพอสมควร ดังนั้นเลยจำเป็นต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อน แต่บางคนแน่นอนแล้วครับก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามีธงอยู่แล้ว จริงๆมีธงไม่มีธงไม่รู้แต่มันมีมูล
ครับ
แล้วก็รักษาการผบ.ตร.ก็มีอำนาจ
แล้วทั้ง5คนมีสิทธิ์ที่จะ พิสูจน์ตัวเองได้ไหมพี่สำราญ
มีสิทธิ์ต่อสู้อยู่แล้ว
เนี่ย โดยหนังสือท่อนสุดท้ายวรรคสุดท้ายบอกว่าผู้ถูกสั่งออกจากราชการมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ อันนี้คือ
กพรตร คือมันมีเนี่ยที่ว่าที่เขาชมกันนักหนาพศ2565ร่างตำรวจนะ
อ๋อ
มีอันเนี้ยมีก คล้ายๆเป็นกพของตำรวจ นี่นะ
ซึ่งไปยื่นขอความเป็นธรรมได้ไปยื่นอุทธรณ์นะองค์กรนี้และองค์กรนี้ก็จะไปดูว่า มีความประสงค์คือรับไม่รับเข้าองค์ประกอบอย่างไรเขาจะไปวินิจฉัยว่าอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์รับหรือไม่รับ
นี่แหละ
และระหว่างนั้นเองบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องสามารถจะไปยื่นฟ้องศาลปกครองได้ถ้าเป็นคำสั่งนี้โดยไม่ชอบ
ใช่ คืออันนี้
ทั้งหมด
เป็นช่องทางหลักของบิ๊กโจ๊กที่จะดิ้นสู้
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคำสั่งให้ออกจากราชการนี้ไม่ชอบถ้าอยากจะมี รายชื่อชิงผบ.ตร.
ตอนนี้ต้องไปทำการบ้านเรื่องคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมกพของตำรวจนี่แหละ
ต่อ
นะเพราะจะเป็นงานแรก
ครับ
ที่ได้รับเรื่องแน่นอนได้ทำงาน
ครับ
นี่นะ
แล้วก็ฟ้องศาลปกครองนะฮะคือพูดง่ายๆจะทำยังไงก็ได้ให้คำสั่งให้ตัวเองถูกออกราชการเนี่ยมันไม่ชอบเพื่อจะมีคำสั่งให้กลับคืนนี่
ใช่
ถามว่าทำไมสำคัญนะเดี๋ยวได้ติดตามเอาถัดไปนะครับโดยห้วงเวลาท่านก็บอกละ 270 วัน
นี่ 9 เดือน ขยายเวลาได้270
9เดือน
วัน9 เดือน
ครับ
นะ
ถัดไปครับ นี่นะฮะก็เป็นสิทธิ์ของท่านถามว่าห่วงไหมจะถูกฟ้องร้องจะถูกอะไรบอกเป็นสิทธิ์ของท่านไม่เกี่ยวตนไม่สนใจเพราะทำตามกฎหมายนี่มีอำนาจอยู่แล้วนะครับถัดไป นะครับแล้วคราวนี้บิ๊กโจ๊กจะเอาอย่างไรต่อจังหวะก้าวของบิ๊กโจ๊ก
คือตอนนี้โดยกฎหมายนี่บิ๊กโจ๊กถือว่าได้กลับสตช.แล้ว
ใช่กลับมาแล้วครับ
ใช่เพราะว่า เมื่อก่อนอยู่ทำเนียบนะ
ครับ
ก็พอท่านบิ๊กต่ายจะลงดาบเนี่ยนะ
ครับ
โดยรักษาการผบ.ตร.นี่
ครับ
ก็ต้องกลับมาที่นี่ซะก่อนนะ
คือต้องมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก่อนไม่งั้นลงดาบไม่ได้
ใช่ตามมาตรา105 101อะไรเนี่ยว่ากันไป
ครับ ครับเนี่ยนะ
ทีนี้บิ๊กโจ๊กนี่ จำง่ายๆว่าหลักกิโลเมตรที่เกษียณเนี่ย2574 อีก7
74
ปี 6 ปี 7 ปี
7 ปี 7 ปีครับ
นี่นะคือปีนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าตอกฝาโลงไม่มีทางแล้วจบ
โอ้ 7ปี ปีนี้ต้องอาจจะเป็นบิ๊กต่อลอยมาไอ้บิ๊กต่ายลอยมาแบบจังๆแล้ว
ก็ อันนี้ก็ห้ามกันไม่ได้
<laughs> ห้ามกันไม่ได้แล้วเพราะว่าเวนี้สู้ไม่ได้จริงๆนะฮะ
นี่แหละ
ทางนี้ก็บอกเอาไม่เป็นไรก็ว่าไป
แข่งเรือแข่งพายแข่งวาสนานี่
<laughs> เหลืออีกหลายปีไปลุ้นเอาสมัยหน้านะฮะ
แล้วบิ๊กต่ายก็ไม่เลวนะนี่นอกเรื่องนิดหนึ่งก็พอ ไม่ถึงกับปรี๊ดมากแต่ว่าโอเค
คือนายกก็ happy อ่ะ
นายก happy
นายกก็ happy
อย่างน้อยก็เนี่ยเว็บพนัน 3-4 วันแรกเนี่ยลุยแหลก
นะอย่างน้อยตำรวจก็ไม่ทะเลาะกันนะเงียบกริบ <laughs> เอา
อ้าว
ไปดูว่าจังหวะก้าวเขาจะทำอย่างไรต่อ จังหวะก้าวแรกยังไงต้องไปอุทธรณ์ไอ้ดังว่าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก่อนนั่นสิ่งแรกและไปดูเรื่องของคดีกันนิดหนึ่งนะเทคนิคในการสู้คดีของบิ๊กโจ๊กนะฮะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยความจริงต้องไปพบพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนทีมงานไปได้ต่อเลยนะครับปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยขอให้ทีมทนายเนี่ยไปเลื่อนเนื่องจากว่าเอกสารต้องไปทำคำชี้แจงคำให้การเนี่ยมันเยอะมากและที่สำคัญก็คือ ก็เลื่อนไปประมาณเกือบๆสัก27-28 เมษายนนี่แหละนะครับทีมงานต่อเลยนะฮะ
เปิดหน้าต่อไปหน่อย
นี่นะครับ แต่เมื่อวานให้สัมภาษณ์นักข่าวเพราะนักข่าวไปถามว่าเอ๊ะบิ๊กโจ๊ก เนี่ยคดีถูกให้ออกจริงหรือไม่จริงอย่างไรวางตัวอยู่ที่นายกครับอยู่ที่นายกครับตอบคำถามเดียวแผ่นเสียงตกล่องแต่นายกวันนี้บอกไม่เกี่ยวแล้วอยู่ที่รักษาราชการแทนผบ.ตร.นะครับถัดไปนะฮะนี่ก็คือเส้นทางคดีสรุปว่าเดี๋ยวก็ต้องเลื่อนไปต่อไปเลยฮะ
ต่อ
นะครับเลื่อนไปเป็นวันที่27นะเวลา 10 โมง
อันนี้คือไปให้ปากคำที่สน.เตาปูน
ใช่นะครับแต่มันมีแต่อีกนิดนึงเพราะว่าวันนี้เองช่วงบ่ายนะครับต่อไปแล้วฮะทีมงานวันนี้ช่วงบ่าย พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมรองผบชน.หอบหิ้วพร้อมกับทีมงานสำนวนคดีบิ๊กโจ๊กในคดีเนี่ยที่สน.เตาปูเนี่ยเว็บ BNK เอาไปที่ปปช.ครับพี่สำราญ
ครับ
ยื่นไปที่ปปช.หลายคนบอกว่าเฮ้ย ถ้าปปช.แบบนี้มันก็เข้าทางบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า
คือก็มองได้อย่างนั้นนะแต่นี่ผมมองว่าอย่างนี้โดยหลักกฎหมายนี่ คือโดยพนักงานสอบสวนเขาต้องทำอย่างนี้อยู่แล้ว นะ คือต้องด้านหนึ่งก็ดำเนินคดีของตัวเองไปแต่ต้องเอาไปให้ปปช.ด้วยเพราะบิ๊กโจ๊กก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ทีนี้ปปช.ในอนาคตจะว่าอย่างไรนี่นะ
ครับ
ก็จะไปสังเคราะห์ไปแยกธาตุ
ครับ
ว่าคดีนี้นี่ส่งกลับตำรวจ หรือว่าทั้งหมดเอาไว้ที่นี่
อ๋อเพราะมันเคยมีคดีหนึ่งค้างอยู่นะทีมงานเปิดดูต่อก็ได้เพราะเว็บมินนี่นะฮะเว็บมินนี่นี่ <laughs> ยังค้างอยู่ที่ปปช.ขอรับไว้ทำเองนี่
แต่ว่านิดเดียวในมุมผมเนี่ยคือบางคน มองว่าถ้าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐแล้วบิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจ
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
คดีต้องไปปปช.หมด ผมว่าไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
หมายถึงว่าคดีอย่างฟอกเงินนี่เป็นข้อหาส่วนตัว เล่นการพนันเองทำผิดเอง
ไม่ใช่ 157ไม่ใช่149
ไม่ใช่ละเว้นไม่ใช่ 149 เรียก
ไม่ใช่ว่าจะรับหรือเรียกรับ
149คือเรียกรับผลประโยชน์
ใช่
ประหารชีวิต157ละเว้น แต่อันนี้คล้ายๆว่ากระทำผิดเองฟอกเงินเองอะไรประมาณนี้
อ๋อก็น่าจะเป็นกฎหมายฟอกเงินไปเลย
อันนี้แหละแต่ยังไงก็ตามนี่มันก็มีแง่มีง่ามอยู่นะปปช.เขาก็วินิจฉัยได้ บิ๊กโจ๊กก็อาจจะใช้ตรงนี้
ครับ
ในการซื้อเวลา
ถ้า จำกันได้นะเกี่ยวกับฟอกเงินนิดนึงเนี่ยคดีฟอกเงินเกินกว่า300
นะ
ล้านนะครับเป็นคดีพิเศษก็ต้องไปดีไอนะ
ต้องไปที่โน่น
<laughs> พอดีไอเนี่ยปุ๊บดีไอเนี่ยเคยทำหนังสือเนี่ยนะเหมือนกับมีพื้นฐานคดีที่เคยทำร่วมกับทางปปช.
คือตอนนั้นเนี่ยคือพูดตรงๆคือคนของบิ๊กโจ๊กไปร้องที่ DSI
ใช่คริสนี่แหละ
เป็นการเดินเกม
<laughs>
นะ
ดัก
แต่ไม่ใช่ว่าฟอกเงินเกิน300 ล้านแล้วนี่ต้องไปที่ DSI หมดนะ เขาเพียงตั้งขั้นต่ำไว้ว่า ถ้าจะไป DSI นี่ต้องคดีใหญ่หน่อยสำคัญหน่อย
อ๋อ
มูลฐานถ้าฟอกเงินต้อง300 ล้านขึ้นไป
ครับ
อะไรประมาณนี้แต่ตำรวจนครบาลก็ทำได้พันล้านก็ทำได้
ครับ อ่า
ไม่ใช่ว่าถ้าเกิน300 ล้านแล้วนครบาลไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่
อ่า
นะอันนี้แต่อย่างที่คุณหนุ่มกับผมได้วิเคราะห์มาโดยลำดับนะ
ครับ
บิ๊กโจ๊กก็ยังมีช่องทางที่จะต่อสู้ ในการที่
สรุปว่าอย่าเพิ่งขีดชื่อออก ต้องรอลุ้นว่าทำยังไงถึงจะกลับมาได้
แต่ปีนี้เนี่ยขอขีดเส้นออกก่อนนะ
<laughs> ขีดออกปีนี้ก่อน
ปีนี้เนี่ยขอให้บิ๊กต่าย ประมาณนั้นนะครับ
ครับนี่ก็คือต้องติดตามนะว่าเทคนิคหรือการสู้คดีของบิ๊กโจ๊กหรือการพลิกกลับในการนะฮะขอให้ตัวเองนี้กลับมาเป็นตำรวจโดยที่ไม่ถูกไล่ออก
นี่สมาคมชาวใต้นี่28ใช่ไหม จะรดน้ำดำหัวบิ๊กโจ๊กอีกนะ
ใช่
สงกรานต์เลยมาแล้วหลายวันนะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูเรื่องปรับครม.กันนะครับ